แต่ที่เปลี่ยนนี่ก็คือการมาดูแลเจ้าของการมีกินวิตามินสม่ำเสมอแล้วก็กินแบรนด์สม่ำเสมอ แล้วก็มันมีอีหยังก่อนหนึ่งอ่ะที่เรากินอ่ะอาร์ตแม่นุ่มอาร์ตกำลังซื้อไปกินเพราะว่าเราเห็น จะไปโรงเรียนแต่กับเขาฟังครับผม อะไรนะเขาไม่ได้จ้างให้รีวิวนะแต่แนะนำเผื่อเผื่อทุกคนอยากหาไปซื้อรับประทานนะครับมันเป็นคอลลาเจนอะไรเนี่ยฮะ อยู่ที่วัดสันมันเป็นของวัดสันนะครับ กล่องละเท่าใดเนี่ยอาจ
อ่า พันกว่าบาท พันสองกล่องเจ็ดถ้าเขาซื้อสองกล่อง
เอาสองกล่องมันเจ็ดร้อยมั้ง กินวันละหนึ่งซองชงใส่น้ำผมก็ไม่เคยกินหรอก ผมนี่เป็นคนบอกบอกกินอีหยังจังสี่เลยผมผม ผมบ่มัก มีช่วงหนึ่งที่อรดีเอาเม็ดฟูมาให้ผมกินผมก็ มือกินมือบอ นะครับแต่ว่าอันนี้คือกินแล้วก็บ่รู้มันเกิดจากอีหยังเนาะเกิดจากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าคือตอนนี้หน้ามันก็ดีขึ้นจากเดิม หน้าก็ดีขึ้น พี่บอยไม่มีสิวเลยมันมีช่วงหนึ่งที่ผมเป็นสิวเยอะมากก็คือ ช่วงที่คบกับแอนอรดีแรกๆผมนี่เป็นคนใส่ครีมแบบ คือครีมอย่างเก่ามาทางสิแม่แบบฉุกเฉินนะเนาะแต่ก็มีครีมประจำที่ที่เราใช้อยู่ ครีมประจำที่เราใส่อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ เป็นช่วงโควิด แล้ว เราอยากเซฟอยากประหยัด เออก็มีผู้แนะนำใส่ครีมอหย่างมาเขาก็เลยเอามาใส่ลองเบิง สิวขึ้น ประมาณ เกือบครึ่งปีอะฮะแก้ไม่หาย แต่ว่าแต่ว่าผมก็เป็นคนที่บ่มี ไม่มีคือแผลเป็นริ้วรอยเนี่ยหายเร็วเป็นเสื้อบ่ผมเป็นสิวเต็มหนาเลยถ้าคนติดตามมาช่วงระยะ ปีหกสามหกสี่จะจะเห็นว่าแบบสิวผมเต็มเลย เอ่อตอนนั้นเริ่มคบกับแอนแล้วแล้วก็เริ่มมีคนมีมีมีกระแสแบบกลุ่มแฟนคลับเกิดขึ้นแล้วไปออนทัวร์ในระหว่างที่มีโควิดในช่วงกรุงเทพแฟนคลับมาจับมือเอ้าหน้าคือสิวหลายแถวสั่น ก็คือมันก็หลายอีหลี มันก็หลายอีหลีคือคือพอไปดูถ้าหน้ามีสิวใช่ไหมครับพอขึ้นไปบนเวทีมันสิสะท้อนกับไฟถึงเราจะใช้เครื่องสำอางก็แล้วแต่แต่ความเป็นสิวเมนบอมันก็จะมีนูนมีเป็นเป็นนูนเป็นตุ่มเมนมาละครับพอเวลาไปโดนไฟมันก็จะเห็นชัด ห่างไปเห็นไกลๆเนี่ยมันสิเห็นชัด อืม มันขึ้นอยู่กับการดูแลเจ้าของนี่แหละนอนเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ แล้วก็ คือต้องบำรุง สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม ไอเราเราเราต้องแบบว่า คือแต่ก่อนเนี่ยเนาะตอนเช้าผมเช็ดเครื่องสำอางออก อย่างเช่นผมลงเวทีมาเนี่ย ผมเช็ดเครื่องสำอางออกแล้ว ก็คือก็คือแล้วเลย เช็ดเครื่องสำอางออกก็คือ ก็คือปล่อยเลยอย่างสิไหมครับ แล้วทีเนี้ยบางวันก็เหนื่อยน้ำไม่อาบ เมื่อยน้ำบ่อาบอย่างสิก็ปล่อยให้หน้าแห้งอยู่อย่างนั้นจนถึงตื่นตอนเย็นลุกขึ้นอาบน้ำแล้วค่อยทาครีม โอ้ขอบคุณครับผม พี่บอยออกงานที่ไหนครับวันนี้ วันนี้อยู่ที่อำเภอแวงใหญ่นะครับ ชมฟรีที่ว่าการอำเภอ งานบุญกลุ่มเขาใหญ่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ชมฟรีอยู่แถวเมืองพ้นนี่แหละพี่แอนไม่ได้มานะครับ วันนี้แอนน่าจะอยู่ที่แถวแถวกรุงเทพแถวปริมณฑลอยู่นะครับ แอนจะได้มาเจอกันวันที่สามสิบเอ็ดครับ อยู่ที่กบินทร์บุรี ดูคิวงานได้ที่เพจนะครับ เว็บนวพลมาไหมวสันพี่พลอย น้องเร็วไปบอกค้าเอียง เมื่อคืนน้องฝ้ายวัฒนานครจังหวัดสระแก้วงานปิดทอง เมื่อคืนก็ไปงานมาครับผม มาสิจ้างไปงานฉลองวันเกิดครับพ่อโอ้ยินดีครับผมยินดีครับกาฝากหัวใจในกระบอดกาฝากหัวใจมันร้องกันว่าเสียแรงรักมากเป็นบ่เจ้าเป็นกาฝากแทบไม่เชื่อสายตา อยู่รักกันดีๆพอไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากที่ไหน เธอเป็นใครก็ไม่ว่าแก้วตา เขาชื่นเอียงลองเดาไปดิบ่เคยลองเถอะสวัสดีครับพี่บอยจากน้องที่ขุดข้าวปุ้นที่จ้างให้พี่มาแสดงงานแรกของปีนี้นะคะคิดถึงขอบพระคุณครับลูกสาวของคุณแม่ครูใช่ไหมครับจำได้ผมเห็นโปรไฟล์แล้วจำได้ครับติดตามผมแน่ยังไม่ติดตามผมเลยพี่ไอรินเมนบอกครับอารินบอกเฮ้ยอย่างนี้อ่านสะกดถึกบ่นี่ติดตามผมแน่ผู้ใดยังไม่ได้ติดตามติดตามเนี่ยเด้อ TikTok ช่องนี้ช่องจริงเลยเคาะใจให้หน่อย ขอบคุณปะการัง นะครับโอ้ยได้รางวัลหลายแล้ว ปีนี้ครบสิบห้าปีก็ได้สิจ้างไปวันเกิดครับผม ยินดีครับมาจ้างเลยโทรไปเลยครับเบอร์ผู้จัดการทั้งเพจครับผม เห็นบ่ขันข่อยเว้าครับว่าเพจนี่ยอดคนมันโหลดโหลด ติ๊กต็อก มัน ใจลาย ย้อนคราวอดีต ยายสวยนักสู้ลำบากหดหู เลี้ยงดูลูกหลานสามีตายจากพรากไปตั้งนานยายบอกเคยยาน เรื่องงานหนักเบาเลี้ยงลูกหกคน จนโตเติบใหญ่ หญิงแกร่งด้านใจ เรื่องร่างกายอ่อนล้า คือลืม ต้องใส่พื้นหลังค่ะระวังปลิวมันมันเห็นรถเดินทางใช่ไหมครับ ผมเฮ็ดบ่เป็นใส่กดใส่พื้นหลังได้แต่เอามาไกลๆให้มันบ่เห็นว่าอยู่เทิงรถ ย้อนคราวอดีตยายสวยนักสู้ลำบากหดหู เลี้ยงดูลูกหลานสามีตายจากพรากไปตั้งนานยายบอกเคยยาน เรื่องงานหนักเบาเลี้ยงลูกหกคน จนโตเติบใหญ่หญิงแกร่งด้านใจ โอ้ วางได้อีกอ่ะ หมื่นตึ๊บเลย นี่ล่ะ ของเก่าบ่เรามันลืม วันที่สิบเมษายนปีหกสามพี่บอยมาเล่นแก้บนอยู่พระธาตุพลทองหลังจากนั้นชื่อเสียงบอยศิริชัยดังทะลุฟ้า ครับผม พระธาตุพลทองนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ ผมคุ้นบักคักเลยสิบเมษายนนี่ ปีหกสาม อยู่ไสนอ วัดสิริสารคุณอำเภอเดชอุดมใช่ครับผมวันที่วันที่สามกุมภามีแอนด้วยครับผม อุดรจ้า เอื้อยจำได้ช่วงโควิดอ๋อแมนครับครับผม แมนครับ นั่งบ่อยากกลับบ้านเต้นมวนกรุบบ้านโจด บ้านโจดโชคชัยใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นี่วันที่สามสิบนี่ครับ อยู่ศิลาบ้านอ่างศิลา อำเภอโชคชัย มาเล่นบันเสียวย่างตลาดอีกเนี่ยนะครับมันมวนหลายพี่บอยครับผมบันเสียวย่างตลาดจริงๆไปซื้อของก็ ไปซื้อของก็ไปซื้อแต่บันเสียวดิครับพวก แต่ก่อนเนี่ยครับ เพราะว่ามันมีพวกผ้าพวกที่นอนหมอนมุ้งอุปกรณ์อิหยังขาย โฟมดำ มานวนครบ่ค่ะบอยยังไม่มี ยังไม่มีคิวนะวะนะยังไม่เห็นครับแต่แต่น่าจะมีแต่ว่ายังไม่ยังไม่ขึ้นคิวครับ เห็นรถข้างหลังค่ะอ๋อเมียนบอ มันก็เลยปิดกั้นเราใช่ไหมฮะ อืม ร้านแตกยังครับบอส แม่นมต้องถามแม่นมครับแม่นมเป็นคนโพสต์ มีแถวรังสิตไหมคะ มีครับผมแต่แต่ต้องไปดูในเพจนะครับดูคิวงานในเพจวันนี้เล่นที่ไหนเล่นที่อำเภอแวงใหญ่ครับ
มัน